กับช่อง Son of Overlord
จะ ต้องรักตลอด แล้วก็อยู่กับน้องอุ่นเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกวันเลยนะคะ
นี่ ลองตีพี่สิอุ่นตีพี่ ทุกคนจะได้รู้ นี่ครับ นี่ น้องของผมนะครับเดี๋ยว
ตอนนี้ก็เปลี่ยนผมเป็นสีเหลืองกลายเป็นเจ้าหญิงทัน เจ้าหญิงเต็มตัว
ทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ5 Subscribe ด้วยนะครับ ว้าว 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 เย่ แอป
เราจะซื้อบล็อกเหล็กกันก่อนเลยนะคะอย่างแรก
โอ้ใคร <laughs> เพื่อนเราฉลาดเหมือนกันนี่นะ โอ้โห โคตรฉลาดเลยครับ โอ้โห ทุกคน เอ๊ะสวยมาก ฝั่งอื่นเขาแบบ โอเค ทุกคน โอ้โห ปิดเรียบร้อยแล้ว ผมยังไม่ได้ทันใช้สักบล็อกหนึ่งเลยนะฮะ โอ้ ถือว่าไอ้แปลกมาก ผมอย่างน้อยผมก็อยากมีส่วนร่วมนะ มา โอเคทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปอุดข้างบนก่อนนะ
นี่ข้างบนต้อง ขึ้นไปยังไงล่ะ มีใคร
ตอนนี้คือเพื่อนเราแบบ โอ้ทุกคนคือเพื่อนเราตั้งป้อมปราการละ แม่ ยังกะ จะไป ทำสงครามรบในประเทศไหนสักที่สักประเทศหนึ่งเลยครับ
ทุกคนดูนะคะ ดูแน่ว้าว มันเป็นภูเขาฟูจิที่ต้องปีนเพื่อเผชิญหน้าชัดๆ ทุกคนต่อกันไปทางเดินเลยนะ เดี๋ยวมีใครเก็บบล็อกไว้ปกป้องธงไหมคะ
นี่พี่ปกป้องอยู่
ปกป้องธงอีกธงเหรอ ถ้าปกป้องแบบนั้นหรือ
อ่ะฮะปกป้องแบบนี้แหละทำไมเหรอ
ไม่ใช่ แต่ไม่ปกป้องธงเนี้ย
ฝ่ายอื่นยังไม่ปกป้องธง เอ้ยใกล้จะแตกละธงของฝ่ายอื่นอ่ะ เดี๋ยวนะคนนี้เป็นอะไรนะ อ้าวตาย โอ้ เริ่มมาธงก็แทบแตกอะฝ่ายอื่นนะครับทุกคน แตก แตก ทุกคนซื้อบล็อกมาแล้วนะคะลาลาลา ไม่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  ไม่ไม่ ไม่ อุ้ยทุกคน เดี๋ยวนะอ๋อทีมอื่นคือแบบ <laughs> ทีมอื่นเขาไม่ดูแลธงกันนะครับทุกคน
เขาถือว่าท้องมันไม่แบบค่ะ
ความจริงธงนี่ถ้า ทำลายได้นี่จะได้ระเบิดนะครับทุกคน แต่ว่าคน ประมาณ 70% ใน คนที่เล่นอันนี้แทบจะไม่รู้กันเลยนะครับทุกคน แม่จริงผมพูดจริงผมพูดจริงไม่เคยได้โม้ โอ้ทุกคนดูสิครับ <laughs> ผมไปเจอภาพที่โคตรฮามาครับทุกคน นั่นก็คือ snowman จมูกยาวนะครับจมูกยาวมากเลยนะครับทุกคนยาวสุดๆเลย นี่สกีมาก สกี ทุกคนสิ
มีคนนึงนะคะห้าวมากเลย โคตรห้าว
แฮวแฮวแฮวน้องเคยเห็นแฮวหรือเปล่า เงาเงาเงาน้องเคยเห็นเงาหรือเปล่า เงา เงาเงาเอ้ย เอ้ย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 ทุกคนครับเฮ้ยนั่นคนนั้นเขามีแบบ
โอ้ไม่ใครทุบทาง ใจทั้งบายเลยอ่ะ
หัวใจอุ่นแทบวายเลยใช่ไหม
ใจเราโคตรวายเลย ไม่ใช่แทบแบบวายเลยแบบวาย
อุ้ย ตกเหมือนกัน
สองพี่น้อง ประจนไทยตกค่ะ ประจนไทยแล้วหัวตกนั่นแหละค่ะเขาถึงได้ชื่อว่าประจนไทยตก ตกนะคะไม่ใช่ตด ทุกคนบางทีอาจจะได้ยินเป็นตดนะคะ ผัดอยู่ไหนเหรอ นี่ผัดห้าวจริงอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
ผัดไปติดไฟมัน
ทุกคน
มันรู้ไหมใครช่วยโยนอ่ะ เดี๋ยวนะนี่เอาตี
ระวังศัตรู
ยิงบล็อกให้แตกก่อนไหม ฉันจะยิงได้ทั้งตัวนั่นไง เรายิงข้างฟ้า
อุ่นไม่ต้องโจมตีละ ไม่เป็นไร
ไม่เคยอยู่สีแดงแล้วปกป้องช่วยสีแดงเหรอ
ไม่ใช่ พี่จะทำร้ายสีแดงด้วยการหลอกสีแดงว่าพี่เป็นฝ่ายดี ที่ความจริงพี่เป็นฝ่ายร้าย
ผัด มาตี
เอาตัวออกไปก่อนเดินไปข้างหน้าก่อน โอเค ดีเลย ตายแน่นอนอ่ะ ชนะ <laughs> ทุกคนครับ ชนะแบบ
อีตา
เขาไม่รีบบอกอ่ะ มาแล้วพี่เชิญไป โอ้โหทุกคน <laughs> พูดอ่ะ แกล้งทำเป็นฝ่ายอื่น แกล้งทำเป็นช่วยแท้จริงแล้วยังมีร่างมายาอยู่ เธอเข้ามาสร้างละครตบตา ความรักที่มันเกิดมาไม่ใช่อะไร โอ้ทุกคน
เกิดมาเธอนั่นโกหกหมดเลยความจริงโอ้โหฉันแทบจะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำที่แบบใหม่ แบบ
ทุกคนช่วยด้วยผมติดบัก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 
แบบเก่า
ไม่ใช่บักดอก โอเคทุกคน เดี๋ยว snowman อยู่ไหนอะทุกคนผมไม่รู้
snowman อยู่ด้านล่าง
อึช ปามปาม
เดี๋ยว
ปาม
น้องคนโง่
ปามปาม
ไม่ใช่น้องคนโง่สิน้องคน
ปามปาม
ไม่ซื้อของ
ปามปาม ปาม ปามปาม ปาม มูดามูดามูดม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 ดามูดา โอ้โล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 โอ้โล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  โล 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 หิว โอ้ยโอ้ย อุ่น พี่จะฆ่าเขาทิ้ง แผนการปลอมเป็นฝ่ายอื่นสำเร็จ ตั้งแต่
ญาติอยู่ไหนอะ
ยัง เขายังไม่เสกหิมะให้พี่อยู่ฐานฝ่ายอื่น <laughs> แล้วก็อยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่อยู่ฐานพี่ ที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายเรา
ฮะไม่ได้อยู่ฝ่ายเราหรือ
วันนี้เขาติดบั๊ก <laughs> ติดบั๊กเหมือนอุ่นตอนนั้นเลย เนี่ยดูสิ
กระสงกระสานเขาเถอะ
นี่คือ Help me please help me help me please เหมือนเขาจะพูดแบบนี้ Help me please help me ถูกเขาไล่ตี เอา
ญาติ น้องเขาจะขังตัวเอง
ไอ้อุ่นอย่าขัง
เพราะอะไรรู้ไหม ศัตรูจะได้ไม่รู้ว่าน้องอยู่นี้เราก็ขังแล้ว <laughs> พอมันเปิดมันพามทีเดียวพามพามเจอคน ตกเงิน0 บาท
เริ่มมาพี่ก็ฆ่าคนได้เลยอุ่น โคตรโหด
นี่ถ้าเขาเปิดมานะเขาจะเจอคนแน่
โอ้พี่ต้องทำลายบล็อกข้างหน้าพี่ก่อน <laughs> พี่เริ่มตีฝ่ายเขาละ ทุกคนดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น คือนายไม่ดูหน่อยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับฐานนายอ่ะ <laughs> ว่ามีใครกำลังโจมตี snowman นายอยู่อ่ะ
มาพี่ น้องจะไปปลุก
ว่าไง Hello guy Hello guy Hello guy ทุกคน <laughs> เหมือนแกล้งเขาเลย
เพื่อนต่อไปตรงกลางเลยเดี๋ยวเราจะไปวางระเบิดตรงกลางแล้วมันก็จะตู้แล้วมันก็จะได้ยืน
ทุกคน จะฆ่าเขาว่าทำไมดีทุกคน นี่วิธีง่ายๆนะทุกคน อิช
วางระเบิดตรงนี้ค่ะ
อยู่ไหน
รีบหนีเลยทุกคน
อุ่นแล้วอุ่นมีไฟแช็กเหรอ ที่มาวางระเบิดแบบนั้นอะ
ไม่มี ผัดมีไหม
Hello guy Hello guy Hello guy Good game guy แฮมแฮม เดี๋ยวนะ
โอ้ไม่มีคนเข้าน้องเราต้อง ตบเดินได้แบบโคตรกลัวไหม ตบเดินได้ รู้สึกมี
อะไรเพื่อน เราอยู่ฝ่ายสีแดง เพื่อนเราจะไม่ฉลาด
แล้วก็รู้สึกมันมีคนลืมปกป้องธงนะ
อุ๊ย ตาย
ใครเกิดมาปกป้องธงเหมือนน้องเลย
อุ๊ยตาย อุ๊ยตาย หนูชื่อตาย มากับตายแล้วก็มากับตาย ตายแล้วค่ะ ตายแล้วค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบโบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนพัมพัมลา ลันลันลา มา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  พามาเต้น ลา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  ลาลาลาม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 าพามาไป ทุกคนครับ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน
ใครมีไฟเช็คไหม
เดี๋ยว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  ทำอะไรทำอะไร ทำนี้อย่าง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  ทำนี้อย่าง ปา snowball เล่นบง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 คุณดูกันปา snowball เล่นของพี่ดิ ปารอบทิศทาง นี่คือพลังไม้ตายของพี่
เราปกป้องธงได้แค่ธงเดียว
ทุกคน
พี่อาจรู้สึกมันมีคนลืมปกป้องธงนะ
ชนะแล้ว
ลืมปกป้องธงแต่ยังชนะ มาก็เล่น
ไม่ของพี่มันกด เล่นตอบไม่ได้อุ่น โอเคครับท่านผู้ชม งั้นก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ See you again goodbye.